สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาทำต้มจืดหมี่ซั่วนะครับหมี่ซั่วนี้นะครับก็คือเป็นอาหารของภูเก็ตนะครับแต่ภูเก็ตพังงาตามร้านของชำเขาก็จะมีขายนะอันนี้นะครับซองเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเครื่องปรุงของเขานะครับ เอาเท่าที่มีในตู้เย็นนะครับ อันนี้หมูสับนะครับ ตับเนี่ยเราต้องล้างให้ดีนะครับอย่าให้เขาคาวเพราะว่านี่เป็นแกงจืดนะครับ แล้วก็ลูกชิ้นหมูนะครับกระเทียมทุบนะครับ ต้นหอม แล้วก็ซุปก้อนนะเรามาตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับ น้ำไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าหมี่ซั่วเราห่อนิดเดียวเราทำแค่ห่อเดียวนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เราใส่ซุปก้อนไปนะครับ ใส่กระเทียมไปนะครับ ใส่พริกไทยไปใส่หมูสับลงไปนะครับ แล้วก็บี้เขานะครับ ใส่ลูกชิ้นลงไปนะครับ ตับนี้ใส่ทีหลังนะครับ ถ้าเราต้มไว้นานๆเขาจะแข็งเกินไปนะครับ หลังจากนั้นใส่ฝาเขียวสัก1ช้อนชานะครับ น้ำปลา1ช้อนชานะครับ น้ำตาล1ช้อนชานะครับ แล้วเราเบาไฟนะครับ ชิมรสดูนะครับ หลังจากนั้นเราใส่หมี่ซั่วไปเลยนะ คนใต้เขาเรียกหมี่ซัวนะครับ เราใส่ไปเลยนะครับ เราใส่ไข่ไป2ฟองนะครับสำหรับทาน2คนนะครับ เราใช้ไฟอ่อนนะครับ แล้วก็ปิดฝาเพราะว่าให้ไข่เราพอสุกนะครับ แต่บางคนเขาก็ตีไข่ให้แตกกระจายเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องรอนะครับ ถ้าแบบเราจะเอาไข่เป็นลูกเนี่ยต้องรอ หรือเราสามารถที่จะต้มไข่น้ำมาใส่ทีหลังก็ได้นะครับ วิธีการต้มไข่ทอดน้ำนะครับ ผมจะติดไว้ใต้คำอธิบายนี้นะครับ เป็นเมนูง่าย ๆนะครับ ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีนะครับ เราก็ปรุงเสร็จได้แล้วนะครับ และก็อร่อยด้วยนะครับ เป็นอาหารที่คนใต้นะครับภูเก็ตพังงากระบี่อะไรเงี้ยเขาคุ้นเคยกันดีนะครับ แต่คนภาคอื่นก็ลองทานดูนะครับ อาจจะติดใจก็ได้นะครับคือพอสุกนะครับ เส้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เต็มหม้อเลยนะครับ เส้นเขาจะนุ่มนะครับ ตัดง่ายนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ หรือเราจะทานประมาณก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ ก็ทานเขาอย่างเดียวเลย อันนี้คือไข่นะครับ หมูสับไปด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครชอบไข่ลวกนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ไข่ลวกลวกไข่ไว้ข้างนอกอีกใบหนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ไข่ได้อีกใบหนึ่ง ผมทานไข่2ใบเลยนะครับ2แบบ อันนี้ไข่แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราทานไข่ประมาณไหนนะครับ เราก็กะเวลาให้ดีนะครับ อย่างของผมเนี่ยไข่แดงข้างในเขาไม่สุกมากนะใส่ตอนปลายนะครับ ตอนที่ขั้นตอนจะจบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราโรยหอมไปนิดนึงนะครับ สิ่งสำคัญที่จะเพิ่มรสชาติให้หมี่ซั่วนะครับ ก็คือหอมเจียวกับกระเทียมเจียวนะครับ ผมใส่ทั้งสองอย่างเลยนะครับ อันนี้คือหอมเจียว อันนี้กระเทียมเจียวนะครับ มื้อนี้เป็นอาหารที่ทำง่ายนะครับ แต่อร่อยมากนะครับ อาหารพื้นเมืองของคนปักใต้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ